ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะ ในกลุ่มที่สองกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะอนุมาชัยเศรษฐ์นะคะ อยู่กับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ พร้อมกับน้องๆนักศึกษาที่น่ารักนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่ถือเป็นโรคใกล้ตัวนะคะ มากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน ช่วงที่ฝนตกพรำๆหรือไม่ก็ฝนตกบะโบะบะบะเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำท่วมขังนะ ก็มียุงไปวางไข่ตามแหล่งน้ำต่างๆ แล้วก็บินออกมานะคะ กัดคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ไปกัดคนต่อๆไป แล้วก็ทำให้โรคนี้แพร่กระจายกันเยอะมาก โรคที่ดิฉันพูดถึงค่ะ โรคไข้เลือดออกนั่นเอง ก่อนที่จะคุยถึงเรื่องราวนะคะ โรคไข้เลือดออกนะคะ ก็ต้องให้น้องที่น่ารักนะคะ ได้แนะนำตัวกันตามลำดับเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
พวกเรานะครับกลุ่ม เอ็ม ซี ดี นะครับ Number One นะครับผมก็จะมาแนะนำโรคไข้เลือดออกนะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเราจะแนะนำตัวนะครับ ผมนายเกียรติภูมิปิยดาชื่อเล่นชื่อน้องนุกครับ
สวัสดีครับผมนายนพรัตน์ หริชัยกุลชื่อเล่นชื่อแมนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกภาพ เลือพิทักษ์กมลชื่อเล่นชื่อบอลครับ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาคริสตศาสนศาสตร์ วิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกินวารี มหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ กลุ่ม เอ็ม ซี ดี สู้ number one ใช่ไหม <laughs> กลุ่ม เอ็ม ซี ดี number one หมายความว่าเป็นกลุ่มแรกของศาสนศาสตร์เลยใช่ไหมคะที่ได้มาคุย โอ้ สู้ๆนะ <laughs> สู้ๆนะ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของโรคไข้เลือดออก แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้อาจารย์เดียวบอกว่าให้แนะนำตัวอะไรนะ มีเตรียมกันว่าแนะนำตัวพิเศษ มีไหม สามคนนี้มีไหม
อ๋อ ก็มีเป็นการแนะนำตัวแบบอ่าชนเผ่าแล้วกันนะครับ
เออ ใช่ใช่อยากฟังตัวนี้แหละ
อ่าผมก็เป็นคนเมืองเนาะก็จะได้แนะนำตัวแบบสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมนายเกียรติภูมิปิยดาเนอร์
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อน้องนุกนะครับ
อ๋อ น้องนุกนะครับ อ่า โอเคค่ะ น้องแม่ล่ะครับ
ครับผมก็คนเมืองเหมือนกันครับก็จื่อแมนครับผม
<laughs> แมนครับผมเออน้องนพรัตน์เนาะน้องแมนครับผมอ่ะ
ครับ
น้องคนที่สามแล้วครับ น้องอย่างครับ
อ่าผมเป็นคนปากกากยอครับคนกะเหรี่ยงผมก็พูดสวัสดีแล้วกันนะครับ
อ่า ได้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับยามีมีเอกภาพและพิทักษ์กมลยามีโลเกวมีบอลครับ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้องบอลนะคะ
ครับ
เป็นปากกากยอใช่ไหมคะ อืม ภาษาเพราะจังเลยเนาะ ค่ะ ก็น้องนุก น้องแม่ แล้วก็น้องบอล วันนี้จะมาคุยเรื่องของโรคไข้เลือดออกใช่ไหมคะ เคยเป็นกันหรือยัง <laughs> นั่งหน้าตลอดเคยเป็น ใครมีประสบการณ์เคยเป็นบ้าง
ไม่เคยเป็นเลยครับ
ไม่ เคยเหมือนกันครับ
ไม่เคยเลยเหรออุ้ยตายละเอาเฉย พี่ยังเคยเลย <laughs> มันน่ากลัวยังไง มันสำคัญยังไง เชิญเลยค่ะ
ครับ ผมน้องนกนะครับผมก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักด้วยก็ด้วยความเป็นห่วงสุขภาพดีนะครับ ก็จะมีโรคมา ให้พี่น้องได้ฟังเพื่อจะเตือนตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ โรคไข้เลือดออก คือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเดงกีซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มียุงลายเป็นพาหะนำโรค ยุงลายจะกัดคนที่เป็นโรค ไข้เลือดออกก่อน แล้วจึงไปกัดคนที่อยู่ใกล้เคียง ก็จะเป็นการแพร่เชื้อให้คนอื่นๆ และก็สาเหตุนะครับ และก็ที่มาของไข้เลือดออกนี้ เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งสี่สายพันธุ์ ได้แก่ชนิดที่ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่ โดยมียุงลายบ้านตัวเมียเป็นพาหะโรค ยุงลายตัวเมียจะกัดและดูดเลือดของผู้ป่วย ที่เป็นโรคไข้เลือดออก ซึ่งไวรัสเดงกีใน เลือดของผู้ป่วยจะเข้าไปฟักตัวและเพิ่มจำนวนในตัวยุง และเชื้อนี้สามารถมีชีวิตอยู่ในตัวยุง อายุของยุงคือประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ แล้วจึงจะกัดคนที่อยู่ใกล้เคียงในรัศมีไม่เกิน สี่ร้อย เมตรครับ ซึ่งจะเป็นการแพร่เชื้อ ให้กับคนอื่นๆ ต่อไปนะครับ ยุงลายชนิดนี้ ก็จะหากินในการกัดคนในช่วงเวลากลางวันและก็กลางคืนครับ เดิมยุงลายนิยมจะออกหากินเฉพาะตอนกลางวันครับ แต่ในระยะพักหลังๆพบว่ายุงลายจะออกหากินในช่วงกลางคืนด้วย และช่วงเพาะพันธุ์ตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับ ในแบบบริเวณบ้านเรานะครับ เช่น ตุ่มน้ำ โอ่งน้ำ แจกัน จานรองน้ำตู้กับข้าว หรือว่ากระป๋องที่มีน้ำต่างๆ ยางรถยนต์เก่าๆนะครับ หลุมที่มีน้ำขังเป็นต้นนะครับ
พี่ต่อฟังน้องนุกพูดพี่ต่อก็นึกตามที่บ้านพี่มีอะไรบ้างนะที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้นะนึกเป็นบอกว่าเพียบเลยนะยางรถยนต์เก่านะจะทิ้งก็เสียดายเนาะจะเก็บไว้ก็จะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ก็เก็บไว้นะไม่เข้าใจ <laughs> เพิ่งรู้ว่าอ๋อเวลาที่น้ำเข้าไปขังข้างในมันก็อาจจะทำให้ยุงไปเพาะพันธุ์ได้นะยุงอื่นไม่กลัวยุงลายนี่แหละค่ะน่ากลัวสุดเขาถึงบอกว่ายุงลายร้ายกว่าเสืออีกนะคะค่ะแล้วอาการของโรคไข้เลือดออกล่ะคะอาการมันจะเป็นยังไงเอ่ย
ครับสำหรับอาการของโรคไข้เลือดออกนะครับพี่ต่อน่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอาการของไข้เลือดออกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จากประสบการณ์นะปวดหัวแล้วปวดหัวทุกทีเนี่ยเราปวดหัวแล้วกินยาแก้ปวดมันก็หายอันนี้กินยาแก้ปวดก็ไม่หายนะกินยาแก้ปวดก็ไม่หายไปไปพี่ต่อนะไม่สบายนะรู้สึกปวดหัวแล้วก็ไปโรงพยาบาลตอนแรกคุณหมอก็ไม่ได้เจาะเลือดก็นึกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ให้ยามากินพอกินเสร็จนะกินยาเสร็จนอนพัก
ใช่ครับ
ทำไมมันยังไม่หายปวดเลยก็เลยกลับไปโรงพยาบาลวันนั้นเลยนะคือไปโรงพยาบาลช่วงกลางวันแล้วตอนเย็นก็ไปอีกเขาเนี่ยหมอให้เจาะเลือด <laughs> โป๊ะเชะเลยนะคะ <laughs> นอนโรงพยาบาลเติมน้ำเกลือ อ่ะนอกจากปวดหัวอย่างพี่ต่อแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับผมสำหรับอาการของโรคไข้เลือดออกนะครับโรคไข้เลือดออกจะแบ่งเป็นสามระยะนะครับได้แก่ระยะที่หนึ่งนะครับ ระยะไข้สูงผู้ป่วยจะมีไข้สูงเกิดขึ้นฉับพลันและไข้สูงลอยตลอดเวลาอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วันครับ กินยาลดไข้ไข้ก็มักจะไม่ลดครับมีหน้าตาแดง มีตาแดงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดศีรษะกระหายน้ำเบื่ออาหารอาเจียนซึมหรือบางรายอาจจะปวดท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือชายโครงหรือปวดท้องทั่วไปครับ และอาจจะมีท้องผูกหรือถ่ายเหลวรวมด้วยครับ ส่วนมากไม่มีอาการคัดจมูกครับน้ำมูกไหลหรือไอมากแต่บางรายอาจจะมีอาการเจ็บคอครับ คอแดง และไอเล็กน้อยประมาณวันที่สามอาจจะมีผื่นแดงได้ครับแต่ไม่คันขึ้นตามแขนขาและลำตัวอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันครับ บางรายอาจจะมีจ้ำเขียวหรือจุดเลือดออก ขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นจุดแดงเล็กๆครับขึ้นตามหน้าแขนขาซอกรักแร้ในช่องปาก และอาจคลำพบ ตับโตกดเจ็บ เกิดขึ้นได้ในระยะนี้ครับถ้ามีอาการรุนแรงจะปรากฏอาการระยะที่สองต่อไปครับ
อืมนี่ก็เป็นอาการนะคะแม้ขนาดเอ่อระยะแรกนี่ก็รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะ
ใช่
<laughs> ให้แบบมันปวดหัวมันปวดหัวมันหัวจะระเบิดจริงแล้วก็ตัวร้อนนะคะเนี่ยนอนซมเนี่ย ไปโรงพยาบาล <laughs> ดีที่สุดนะคะแล้วเอ่อนอกจาก อาการอย่างที่น้องแมนบอกแล้วนะคะจะมีอาการในระยะต่อไปยังไงอีกบ้างคะ
ครับผมสำหรับระยะที่สองนะครับระยะช็อกและมีเลือดออกครับอาการมักจะเกิดในช่วงวันที่สามถึงเจ็ดครับของโรคซึ่งถือว่าเป็นช่วงวิกฤตครับ โดยอาการไข้จะลดลงอย่างรวดเร็วแต่ผู้ป่วยมักมีอาการทรุดหนักและมีภาวะช็อกเกิดขึ้นครับคือกระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็นมือเท้าเย็นปัสสาวะออกน้อยชีพจรเต้นเบาแต่เร็วความดันเลือดต่ำซึมนอกจากนี้อาจจะมีเลือดออกตามผิวหนังหรือมีจ้ำเขียวขึ้นครับ เลือดกำเดาไหลอาเจียนและถ่ายอุจจาระเป็นเลือดครับ หรือเป็นสีกาแฟครับระยะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับถ้าหากไม่ได้รักษา ที่ทันท่วงทีอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ครับแต่ถ้าผู้ป่วยสามารถผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ก็จะเข้าสู่ระยะที่สามครับ
ยังมีระยะที่สามอีก
ใช่ครับ
<laughs> ระยะที่หนึ่งก็ว่าหนักนะระยะที่สองหนักกว่านะคะถึงขั้นแบบอาจจะถ่ายเป็นเลือดด้วยนะคะมีระยะที่สามระยะที่สามเนี่ยไปถึงไหนคะเนี่ย
ครับ ระยะที่สามครับ จะไม่หนักกว่านี้แล้วครับ แต่ว่าจะเป็นระยะฟื้นตัวครับ
อ๋อ อ๋อคือถ้ารอดมาก็จะเริ่มฟื้นตัวได้ละ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ในรายที่ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องและทันท่วงทีนะครับ ภาวะช็อกจะไม่รุนแรง อาการต่างๆจะเริ่มดีขึ้น และอาการที่แสดงว่าผู้ป่วยดีขึ้นนะครับ คือเริ่มรับประทานอาหารได้ ลุกนั่งได้ และร่างกายจะค่อยๆฟื้นสู่สภาพปกติครับ ระยะนี้อาจจะกินเวลาประมาณ สองถึงสาม วันครับ รวมระยะเวลาของโรคไข้เลือดออกที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครับ
อันนี้คืออาการนะคะจะแบ่งออกเป็นสามระยะตอนแรกยังพี่นึกว่าระยะที่สามไม่ใช่แบบว่าระยะแบบว่าหูแบบเออเลือดออก ทั้งตัวละไม่ใช่ระยะที่สามนี่เริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะแต่คุณผู้ฟังขาไม่ต้องรอให้หายเองระยะที่สามนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่ดีนะแบบป่วยตัวร้อนปวดหัวเยอะๆนะคะแล้วก็สงสัยจะเป็นไข้เลือดออกนะคนในบริเวณแบบใกล้ๆบ้านชุมชนเพื่อนฝูงใครมีประวัติมีไข้เลือดออกแล้วก็ไปหาหมอซะนะคะตรวจจะได้รู้ว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกก็จะได้รักษาได้ทันเนาะเนาะเนาะ
ครับผม
นะคะค่ะแล้วทีนี้ ไข้เลือดออกเราก็มีวิธีป้องกันได้เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าวิธีป้องกันเท่าที่พี่รู้ก็คือไม่ให้ยุงกัดแน่รู้อย่างเดียวนะมีวิธีอื่นอีกไหมเอ่ยเชิญน้องบอลเลยค่ะ
ครับในส่วนของวิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับเรา จะสามารถป้องกันจากตัวเองก็ได้หรือว่าในบริเวณรอบบ้านครับโดยสิ่งที่สามารถทำได้นะครับคือการกำจัดที่อยู่อาศัยของยุงลายเช่น ล้างถาดน้ำครับกล่องน้ำถังน้ำที่ใช้เก็บน้ำฝนให้สะอาดแล้วก็ตาม ล้อยางครับล้อยางเก่าพวกนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าที่ครอบคลุมแขนแล้วก็ขาครับเพื่อลดโอกาสในการที่เราออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไม่ให้ยุง มาเกาะแกะตามเสื้อคลุมเราครับเกาะแกะได้แต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะเข้ามาดูดเลือดในตัวเราได้ครับอย่างที่สามนะครับคือการใช้ยากันยุงแล้วก็สารกันยุงต่างๆครับใช้เพื่อป้องกันครับเพราะว่ายากันยุงแล้วก็สารกันยุงมีประสิทธิภาพในการที่จะสามารถช่วยลดโอกาสถูกยุงลายกัดได้ครับแล้วก็มีวิธีที่สำคัญคือการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโดยในปัจจุบันนะครับยังมีวัคซีนที่ ใช้ในการป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ แล้วก็ได้รับการพัฒนาและผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดแล้วครับผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกจะสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ นะครับและอย่างสุดท้ายครับคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเจริญพันธุ์ของยุงลายครับการกำจัดต้นไม้และพืชพันธุ์ที่อาจเก็บน้ำในกองใบรากใบหรือต้นไม้ รวมทั้งบริเวณที่สามารถเก็บน้ำขังได้เพื่อเป็นการลดปริมาณของยุงในพื้นที่ครับ
นะคะได้ฟังน้อง <laughs> น้องบอล
ครับ
พูดถึงเรื่องของการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะสำคัญที่สุดก็คือกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์มันก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ก็ไม่มียุงลายไม่มียุงลายแล้วก็ไม่โดนกัดเราไม่โดนกัดเราก็ไม่ไม่เป็นไข้เลือดออกนะคะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่มันคลุมแขนขาสักนิดหนึ่งถ้าจะไปในที่ที่มันอาจจะมียุงเยอะนะคะไม่ต้องขาเดี่ยวขาสั้นเสื้อกล้ามเสื้อกิ้มเสื้อสายเดี่ยวไม่ต้องเนาะ ล่อยุงนะแล้วก็ทายุงเยอะก็ทายากันยุงที่มันมีสาร ธรรมชาตินะคะไม่มีสารเคมีเยอะนะคะฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกก็ช่วยได้นะคะรวมถึงเนี่ยค่ะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะที่ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายนะคะไม่ต้องมายุงลายใกล้ฉันนะคะ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ไม่เอานะคะค่ะขอบคุณนะคะทั้งน้องนุกน้องแม่แล้วก็น้องบอลนะคะสุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะอยู่กับดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์และน้องนักศึกษาจากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวลีนะคะสาขาวิชาคริสตศาสนศาสตร์ค่ะอีกสามท่านนะคะที่จะมาพูดคุยเรื่องของโรคไข้เลือดออกค่ะให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะให้น้องเข้าได้แนะนำตัวเองเลยค่ะเชิญค่ะ
안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
สวัสดีครับผมนิเวศแสงทองนะครับชื่อเล่นชื่อโบ๊ทครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสมีจักคือนะคะ ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอสเธอร์แจ้งกิติคุณ ชื่อเล่นชื่อเพ่ยเพ่ยค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งสาขาวิชาคริสตศาสนศาสตร์ วิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวารี มหาวิทยาลัยพายัพ กลุ่ม เอ็ม ซี ดี Number one ค่ะ
ค่ะขึ้นต้นมาอันยองอาเซโยพี่ต่อนึกว่ามีใครเป็นคนเกาหลี <laughs> เราจะมาคุยกันต่อนะคะเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะในช่วงนี้เราจะคุยถึงเรื่องของแนวทางการรักษานะคะแล้วก็เรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกรวมถึงผลข้างเคียงด้วยนะคะเชิญน้องโบ๊ทเลยค่ะ
ครับผมก็เราจะมาดูนะครับวิธีการรักษาโรคไข้เลือดออกกันนะครับผมเริ่มจากอาการนะครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
พี่พี่แมนพี่โบ๊ทไม่สบายเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมแต่คำถามนี้ดีนะครับแต่ผมอ่าเป็นไข้หวัดนะครับผมไม่ใช่ไข้เลือดออกแต่เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าต่างกันยังไงครับ
อืมอยากรู้มากๆเลยค่ะ
อ่าครับอาการที่ผมเป็นอยู่นะครับคือไข้หวัดเนาะจะมีอาการไอและน้ำมูกนะครับแต่จะหายได้เองนะครับไม่รุนแรงครับผม แต่อาการไข้เลือดออกนะครับจะมีไข้สูงปวดเมื่อยไอไม่มีน้ำมูกนะครับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับอาจจะช็อก หรือหากถ้าคิดว่าเราเนี่ยเป็นนะครับเราควรจะไปพบแพทย์นะครับผม ก็จะกลับมาที่อาการก่อนเลยนะครับของ ไข้เลือดออกเนาะ หากมีอาการไข้สูงนะครับโดยไม่มีอาการไอเจ็บคอหรือมีน้ำมูกไหลรวมด้วยนะครับควรไปพบแพทย์เนาะเพื่อปรึกษาและตรวจหาโรคไข้เลือดออกนะครับโดยเฉพาะหากพบในช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่มี การระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับ ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงมากนะครับ คือ มีแค่อาการไข้สูงหรือปวดศีรษะนะครับ เบื่ออาหารบ้างโดยยังไม่มีอาการเลือดออกหรือ มีอาการช็อกนะครับผม แพทย์จะให้ยาลดไข้ไปก่อนนะครับ ยาผงเกลือแร่ เพื่อป้องกันภาวะช็อก และให้กลับไปสังเกตการที่บ้านได้นะครับ หาก จากนั้นนะครับก็จะนัดผู้ป่วยกลับมาติดต่อดูอาการอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลเป็นระยะระยะครับ แล้วก็โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ต้องฉีดยาให้น้ำเกลือ หรือให้ยาพิเศษแต่อย่างใดนะครับ รวมทั้งไม่ต้องให้ยาปฏิชีวนะและสเตียรอยด์พร้อมทั้งแนะนำให้ปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการรักษาโรคไข้เลือดออกนะคะ อย่างที่น้องโบ๊ทบอกนะคะว่าถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สบายไข้สูงไม่ลงสักทีนะคะ
ครับ
เอ่อไม่มั่นใจว่าจะไข้หวัดธรรมดาหรือว่าไข้หวัดใหญ่หวัดเล็กหวัดอะไรนะเอ่อถ้าเลือดออกเลือดเข้าเลยก็ไปหาหมอดีกว่านะคะเนาะ
ครับ
สบายใจดีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีคำแนะนำด้วยใช่ไหมคะสำหรับผู้ที่ป่วยไข้เลือดออกนะคะว่าเอ๊ะต้องทำยังไงอีกบ้างค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ก็ แนะนำนะครับให้ผู้ป่วยนอนพักผ่อนให้มากๆนะครับ ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับให้ดื่มน้ำมากๆจนปัสสาวะออกมามากและใสนะครับโดยอาจจะเป็นน้ำเปล่าน้ำผลไม้น้ำอัดลมที่เขย่าฟองออกไปแล้วนะครับหรือผงละลายเกลือแร่เนาะก็ได้นะครับผมเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำจากไข้สูงนะครับและจากการรั่วของ น้ำออกนอกเลือดนะครับผมซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผู้ป่วยมีความดันโลหิตต่ำลง และเข้าสู่ภาวะช็อกได้นั่นเองนะครับ ให้รับประทานอาหารอ่อนๆนะครับที่ย่อยง่ายๆเช่นโจ๊กข้าวต้มถ้าเบื่ออาหารหรือรับประทานอาหารได้น้อยนะครับแนะนำให้ดื่มเป็นนมน้ำหวานแทนและผลไม้นะครับหรือเกลือแร่ก็ดีครับผม ถ้าอาเจียนแนะนำให้ดื่มน้ำเกลือแร่ครั้งละน้อยๆนะครับแต่บ่อยๆนะครับผม แล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี หรือ รับประทานอาหารวิตามินซีเสริมด้วยนะครับหากใช้ยาลดไข้ชนิดอื่นๆเช่นแอสไพรินหรือไอบูโพรเฟนนะครับ หรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ประกอบด้วยยาพาราเซตามอลล้วนนะครับ เพราะยาแก้ไขชนิดอื่นๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วยเลือด อาออกได้นะครับ เนื่องจากตัวยาดังกล่าวเนี่ย จะยิ่งเสริมการเกิดภาวะเลือดออกผิดปกติได้ง่ายขึ้นแล้ว และอาจจะทำให้เกิด เรย์ซินโดรมได้นะครับหรือเกิดความเครียดกับสมองได้นั่นเองครับผม
อืมค่ะนะคะเนี่ยค่ะอันตรายของมันก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าแล้วเรากินยาผิดเนี่ยอย่างเช่นไปกินพวกแอสไพรินไอบูโปรเฟนเนี่ยพวกนี้นะคะมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็จะให้ให้เป็นเยอะกว่าเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยหาคุณหมอนะคะดีที่สุดเลยหรือไม่ก็ถ้าป่วยเป็นไข้ทั่วๆไปก็พารานะคะไว้ก่อนนะคะอาจจะดีที่สุดนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะวัคซีนเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า วัคซีนนี่น้องไมค์ใช่ไหมคะจะนำเสนอเชิญเลยค่ะน้องไมค์
ค่ะ ต่อไปก็เป็นชนิดของวัคซีนนะคะ พี่ต่อคะ พี่ต่อรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกด้วยนะคะ
วัคซีนไข้เลือดออกมีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวน้องจะอธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนะคะ วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกทุกสายพันธุ์ในประเทศไทยนะคะ จะมีสองชนิดนะคะชนิดที่หนึ่งนะคะ ได้แก่วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกในผู้ที่เคยติดเชื้อไข้เลือดออกมาก่อนนะคะใช้ได้ในผู้ที่มีอายุ หกถึงสี่สิบห้า ปี โดยแนะนำให้ทำการตรวจเลือดก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ในกรณีที่ไม่เคยมีประวัติยืนยันการติดเชื้อ โดยจะฉีดทั้งหมด สาม เข็มนะคะ ห่างกันเข็มละ หก เดือนนะคะ ต่อไปก็ชนิดที่สองนะคะ ได้แก่วัคซีนป้องกันในไข้เลือดออกในผู้ที่เคยและไม่เคยติดเชื้อมาก่อนนะคะใช้ได้ในผู้ที่มีอายุ สี่ถึงหกสิบ ปี สามารถที่จะฉีดได้ทุกคนนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องตรวจเลือดนะคะ โดยจะฉีดทั้งหมด สอง เข็มนะคะ ห่างกันเข็มละ สาม เดือนค่ะ
เนาะงั้นรู้ละที่พี่เคยฉีดมาเด็กๆนี่ไม่ใช่ละเอาไปแล้วตอนนั้นอาจจะยังไม่มี เพราะว่าตอนเป็นเด็กก็ผ่านไปนานแล้วนะต้องฉีดซ้ำด้วยใช่ไหมคะชนิดที่หนึ่งนะคะอายุ หกถึงสี่สิบห้า ปีฉีดทั้งหมดสามเข็มแต่ละเข็มห่างกันหกเดือนกว่าจะครบสามเข็มก็ปีครึ่งพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กับชนิดที่สองนะคะอายุ สี่ถึงหกสิบ ปีนะคะฉีดทุกคนไม่ต้องตรวจเลือดก็ได้นะคะสองเข็มห่างกันเข็มละสามเดือนก็คือประมาณสักหกเดือนนะครึ่งปีก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะถ้ากลัวจะเป็นไข้เลือดออกแบบรุนแรงไปฉีดไว้มันก็ปลอดภัยดีเหมือนกันนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนมันก็จะมีผลข้างเคียงบ้างนะปะปลายปะปลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผลข้างเคียงมีอะไรบ้างคะน้องเพยเพย
ค่ะผลข้างเคียงนะคะที่พบได้หลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกนะคะส่วนใหญ่เนี่ยอาการจะเกิดขึ้นในช่วงสองวันหลังฉีดวัคซีนค่ะและสามารถหายได้เองภายใน สามถึงสี่ วันค่ะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกนะคะ อาจจะมีอาการปวดบริเวณตำแหน่งที่ฉีดวัคซีนค่ะ ก็อาจจะมีปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ มีไข้ และปวดเมื่อยตามตัวค่ะ แต่ว่าสามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสาม วันค่ะ และสิ่งที่อยากจะเตือนนะคะ ก็คือไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนก่อนเวลาที่แพทย์นัดหมายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ควรมาตามนัด และฉีดให้ครบถ้วนเพื่อประสิทธิภาพของวัคซีนค่ะ
นี่ก็เป็น แนวทางนะคะในการที่จะ ดูแลตัวเองนะคะอาการข้างเคียงที่พบหลังฉีดวัคซีนแล้วทีนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนนะคะมันก็จะมีประโยชน์นะคะน่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะเกิดโทษนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ป้องกันโรคไข้เลือดออกได้แล้วนะประโยชน์ของการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะประโยชน์ของการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกนะคะ สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และเราไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกันโรคไข้เลือดออกก่อนรับวัคซีนค่ะ และสามารถฉีดได้ในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงหกสิบ ปีค่ะ ฉีดได้ทั้งผู้ที่เคยและไม่เคยป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกค่ะ และสามารถลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อดีเลยนะคะคือเอ่อถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรุนแรงนะคะถ้าเราเป็นไข้เลือดออกนี่ก็จะ ลดลงเยอะมากนะคะลดความรุนแรงได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่แหมที่จริงนอนโรงพยาบาลก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคะจำได้เลยเช้ามาก็จะมีพยาบาลเด็กหิ้วแบบตะกร้าหลอดเลือดมานะมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเราก็รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวฉันจะต้องโดนเจาะเลือดอีกแล้วต้องเจาะเลือดที่ปลายนิ้วอ่ะตรวจทุกวันเลยนะเจาะทุกวันจนตอนแรกๆพี่ต่อก็กลัวเข็มนะตอนพยาบาลมาตรวจอ่ะพอได้สักสองสามวันก็พอกุ้งกิ้งมาก็ยืดเออ ยืดมือไปเออฉันพร้อมมาเลยจะเอาเลือดเท่าไหร่ก็มาเลยนะก็เนี่ยค่ะถ้าเราป้องกันไว้ก็ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะคุณผู้ฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของโรคไข้เลือดออกโรคร้ายใกล้ตัวนะคะที่อยากให้ทุกท่านนะคะระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูฝนที่เป็นช่วงการระบาดของโรคไข้เลือดออกนี่แหละค่ะขอบคุณน้องๆนะคะกลุ่ม เอ็ม ซี ดี Number One ค่ะที่ได้มาพูดคุยในรายการนะคะช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะและสามารถติดตามรับฟังเอ่อเรื่องราวสาระความรู้ดีๆสุขภาพดี จี อี New Normal ได้ย้อนหลังนะคะทาง YouTube PayapRadio ค่ะเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วก็ค้นหาเลยนะคะ PayapRadio P A Y A P R A D I O ค่ะมี playlist ของสุขภาพดี จี อี New Normal ทุกเรื่องทุกราวอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal